โกลเชปเมมเบอร์คลับชมรมคนหุ่นสวยผู้หญิงทุกคนจะมีความกังวลเกี่ยวกับรูปร่างของตนเองและต้องการลดความอ้วนไม่ว่าตนเองจะอ้วนจริงหรือไม่คนที่ไม่อ้วนก็ยังอยากจะมีหุ่นสวยขึ้นกว่าเดิมความกังวลน,นี้นำไปสู่การใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อลดความอ้วนซึ่งในบางครั้งมักจะไม่เหมาะสมสำหรับสุขภาพเช่นไปเน้นเรื่องการลดน้ำหนักแทนการลดไขมันส่วนเกิน และเป็นต้นเหตุของปัญหาสุขภาพด้วยหลักคิดนี้คณะนักวิจัยนำโดยศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยะจิตราจึงได้วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ลดไขมันส่วนเกินจากผลกาซีเนียแล้วขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตำรับแรกของประเทศไทยในปี2539และจำหน่ายแพร่หลายทั้งในและต่างประเทศช่วยให้ผู้หญิงมีหุ่นสวยและมีสุขภาพดีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สูธ่ธรรมชาติที่คณะนักวิจัยของเราได้พัฒนาขึ้นมาเมื่อเกินกว่า10บปีที่แล้วครับได้ผ่านการทดสอบใน3ามสถาบันทางการแพทย์ของไทยว่าใช้ได้ผลปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงล่าสุดก็ได้มีการทดสอบในโรงพยาบาลอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็ยืนยันว่าได้ผลแน่นอนแล้วมีการนําเสนอผลการวิจัยนั้นผลการทดสอบนั้นในสภาโภชนาการคลินิกะระดับโลก แล้วงานประชุมโภชนาการนานาชาติที่เบียนานาด้วยนอกจากนี้แล้วก็มีการพิมพ์เผยแพร่ผลงานวิจัยผลการทดสอบนั้นในวารสารนานาชาติตามหลักวิทยาศาสตร์สากลน,นะครับการลดลงของไขมันส่วนเกินตามส่วนต,ต่างของร่างกายก็ปรากฏชัดเจนนะครับตรงไหนที่มีไขมันส่วนเกินมากก็ลดไปมากกันะส่วนเกินน้อยกันลดไปน้อยนะครับ ที่เห็นชัดๆที่ผมก็จะสรุปให้เห็นเด่นๆก็คือวาอ่าที่เอลเนี่ยฮะที่เอวซึ่งเป็นส่วนที่พวกเราจะมักจะกังวลที่สุดาสามารถลดไปถึง18%ในเวลาเพียง2เดือนส่วนที่จะพกก็ประมาณ55%นะครับต้นแขนนะฮะต้นแขนลดไปถึง24%ได้เวลาที่เรายื่นแขนออกไปที่มันห้อยย้อยเนี่ยครับ ไอ้ตรงนั้น,นลดไปถึง24%นะครับในเวลา8สัปดาห์ไอ้ใต้คางครับที่ใต้คางเนี่ยที่เป็นเหนียงย้อนลงมานะครก็ลดลงได้ชัดเจนนะครับส่วนต้นขานะที่เราทดสอบก็พบว่าลดลงไปประมาณ6%นะครับเรามีความาภาคภูมิใจในปีปันนี้นะครับเพราะสูตรนี้ได้มีการจำหนายไปแล้ว27ประเทศทั่วโลกคือปัจจุบันเนี่ย คนอยากจะลดความอ้วนคนก็กลัวว่ากินเหมือนกับกินยาหรือเปล่ามีผลเทน,นหรือไม่มีภาวะเครียดต้อ,อยู่ในกฎในเกณฑ์เราบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเข้ากินเข้าไปแล้วก็ไปทํางานกับร่างกายของเราแบบธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ลดสัดส่วนของเรามีความสุขจากการใช้สบาย อยากจะกินอาหารก็กินเป็นอาหารอยากจะกินเป็นน้ําก็กินเป็นชนิดน้ํอยากอยากจะกินแคปซูลเพื่อให้สะดวกก็กินเป็นแคปซูลอยากจะชงเข้าไปในกาแฟเข้าไปในชาหรือเข้าไปในก๋วยเตี๋ยวประทับรับประทานได้นะครับก็เป็นก็เป็นความสบายสบายซึ่งเกิดจากการลดสัสดส่วนนะครับเพราะนั้นเราก็เลยตั้งชมรมคนหุ่นสวยขึ้นมาเพาื่อให้เกิดสถานสร้างสังคมของคนที่ร่วมกันมามีหุนสวยนะครับแล้วเราก็จะได้ร่วมกันเพียวทางแผ่นดิน สวัสดีครับผมชื่อโกศลสายสนิทครับปัจจุบันเป็นเ so จ้าของธุรกิจด้านวิศวกรรมไฟฟ้าเราก็เป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทต่างๆแล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษต่าสุดเัญญยโทวผู้บริหารจริงๆโดยเนื้องงานเนี่ยผมต้องมีบุคลิกภาพที่ดีนะครับทีนี้รูปร่างเนี่ยปกติก็เป็นคนดูแลตัวเองอยู่แล้วผมสูง192ผมหนัก82ในแง่ผู้ชายถือว่าดีใช้ได้เลยแต่ สังสรร์บ่อยเนี่ยครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันบวมครับพุงมันก็พุงมันก่อแล้วก็ใต้คอเนี่ยใต้คางเนี่ยครับมันก็ยาน,น้าก็พองแล้วก็ตัวเนี่ยมันก็บวมบวมขึ้นมันไม่สลิมเรารู้สึกว่าเราอึดอัดเสื้อผ้าที่เคยใส่ได้มันใส่ไม่ได้นะครับแล้วก็ผมก็อยากใส่กางเกงแบบเทแบบสกินนี่แล้วก็เวลาไปซื้อเนี่ย จากปกติเอวเดิมที่เราเคยซื้อเนี่ยมันซื้อไม่ได้มันต้องไปซื้อไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นก็รู้สึกว่าเนี่ยเป็นปัญหาแล้วก็เลยมองว่าทํายังไงเราถึงจะแก้ปัญหานี้ได้นะครับเพราะว่าเวลาไปปรากฏต่อนหน้าสาธารณชนเนี่ยนึกภาพนะครับผมยืนอยู่บนเวทีแล้วผมมีพุงยืดเนี่ยฮะเสียเซลครับก็พูดตรงๆนะฮะผมก็อยู่ในวงการวิชาการส่วนหนึ่งศึกษาเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องต่างๆมาพอสมควรมีโอกาสได้มาพบดรพิเชษนะครับก็ได้ นั่งคุยพอนั่งคุยปุ๊บท่านบอกว่าท่านมีเรื่องของสลิมมิง่งผมก็ทมอาจารย์อย่าพูดเล่นนะครับท่านบอกผมไม่ได้พูดเล่นผมมีของจริงผมมีผมไม่นักวิทยาศาสตร์โอเคฮะผมขอทําความเข้าใจเพราะนั้นผมก็ศึกษาเรื่องข้อมูลของอาจารย์มาพอสมควรนะครับแล้วผมก็ต้องใช้คําว่าอันนี้ตอบโจทย์เพราะว่าข้อที่1เนี่ยมันมีงานวิทยาศาสตร์ที่มันรองรับสอนในห้ขาขายไปหลายประเทศแล้ว ะฮะมเนี่ยมันมีที่มาที่ไปมันเป็นธรรมชาติ 4. เนี่ยก็คือเขามีทฤษฎีให้เราเห็นว่าอันนี้มันไม่ใช่การกดประาทไม่ใช่การเป็นไฟเบอร์ไม่ใช่การขับน้ําออกนะครับแต่มันเป็นวิธีการทางร่างกายจริงๆผู้ชายกับผู้หญิงไม่ต่างกันหรอกทุกคนก็อยากจะดูดีเพียงแต่ว่าผู้ชายอาจจะรู้สึกว่าลุกเสียบางทีคนก็ชอบแต่ความเป็นจริงแล้วทุกคนก็อยากจะรูปร่างดีครับ โดยเฉพาะยุคนี้นเป็นยุคของพวกเมทรเซ็กชวลทุกคนก็อยากจะแบบมา,ม,ามีรูปร่างเฟิร์มไม่งั้นเราจะไปข้อฟิตไหนกันทาไมใช่ไหมครับดังนั้นทุกคนอยากได้รูปร่างดีครับเพราะรูปร่างดีเราไปไหนเนี่ยเราก็มีความมั่นใจแล้วที่สําคัญก็คือโรคภัยมันก็น้อยดังนั้นผมเชื่อว่าผู้ชายทุกคนเนี่ยอยากมีรูปร่างที่ดีแล้วก็ไม่ต้องอายครับสินค้าตัวนี้ผมมองว่ามันไม่ใช่ของผู้หญิงมันเป็นของที่ทุกเพศทุกวัยทานได้เพื่อจะทําให้เราเนี่ยกลับมามีรูปร่างที่ตามปกติ ตั้งแต่ผมใช้สินค้าตัวนี้ก็เหมือนอยู่ในชมรมคนสวยเนี่ยนะชีวิตผมดีขึ้นเยอะมากผมสามารถจะมีไลฟ์สไตล์มีสิ่งทุกอย่างที่แบบดีขึ้นมาได้เลยมีความภาคภูมิใจในตัวเองกลับมาผมก็อยากให้ทุกคน,นะฮะได้ประสบการณ์เดียวกันมาร่วมกันครับแล้วพอพวกเรารูปร่างดีขึ้นแล้วนะครับชีวิตเราเนี่ยมันไลฟ์สไตลมันดีขึ้นเยอะมากเลย <S Go s h e Secret of Magic นวัตกรรมความเพลียมหัศจรรย์